โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flash Today Online และในวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Roblox Map Tsunami Game กัน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ ให้ทุกคนสังเกตคำว่า risk ก็คือค่าความเสี่ยงนั่นเอง อู้ ไม่รอดไม่รอด เกือบไปแล้ว โอ้โห เจอสึนามิ โอ้โห คลื่นใหญ่ซะด้วยเป็น เป็นร้อยเมตรพันเมตร โอ้โห โอ้โห อย่าให้รู้นะว่าใครกดอ่ะ อู้ขึ้นที่สูงก่อน โอ้โห โอ้โห ใครกดปุ่มนี่รับรอง โดนคลื่นซัดฟรีเลย โอ้ โอ้โห ใครกดเนี่ย โอ้โห อือหือ โอ้โห โอ้โห โอ้ เกือบไม่รอด โอ้ เป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้โห คลื่นซัดหน่อย โอ้โห ขอบคุณนะ โอ้โห ยังไม่หายอีก เออ ดวงซวยจริงวันนี้ โอ้ ขอบคุณมากที่ควบคุมเก่งอ่ะ โอ้ thank you มาก โอ้โห เกมนี้ ดีมีคุณภาพดี โอเค เออ ไปให้ถึงให้ได้ ถ้าไม่ได้ ไม่ต้องไปกินข้าว โอเค โอ้ กระโดดไปก็ ช่วยเพิ่มความเร็วหน่อย โอ้ย ใกล้จะถึงแล้ว โอ้ คนใจร้ายอ่ะ โอ้โห เปลืองพื้นที่โทรศัพท์ซะเปล่า อือหือ ใจร้ายจริงก็ ระวังกรรมตามสนองตอนท้ายนะ คนกดปุ่ม อือหือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห อือหือ ยังไม่ทันได้ไปถึงฝั่งฝันเลย โอ้โห โดนซัดอีกแล้ว อื้อหือ อย่าให้รู้นะว่าใครกดปุ่มนะ เดี๋ยวตอนจบคลิป เจอล้างแค้นแน่ ฮ่าฮ่าฮ่าเออ มาอยู่ตรงนี้ก่อนเพราะว่า คนกดปุ่มอ่ะ ชอบป่วนทุกที โอ้โห เราจะอัดคลิปไม่เกินสิบนาทีเพราะว่าเดี๋ยวพื้นที่จะเต็ม โอ้ โอเค กระโดดเลย งานนี้ โอ้ เกมชอบ โอ้โห โทรศัพท์มันชอบกระตุกอะทุกคน ไม่ชอบเลย เออ ต้องหลบก่อน เพราะว่าตอนนี้เลือดเราก็น้อยมากๆ อืม ขึ้นตรงนี้ก่อนดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า ทำอะไรไม่ได้หรอก เพราะว่าสายเทพ โอ้โห โอ้โห คนกดปุ่มนี่ เป็นคน toxic ยังไงก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าจะไปถึงให้ได้ เกือบไม่รอด โอ้โห หัวใจเต้นตึกตึกตับตับ โอ้โห โอเค มาถึงจุดจบ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Flash Today Online ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ